ผมนี่ใจบางมากเลยครับเวลาที่เจอพวกคลิป ASMR ของน้องหมาแมว แต่แปลกใจมากเลยครับทำไมถึงยังไม่เคยเจอของน้องนก วันนี้ผมก็เลยมาลองทำดูบ้าง เอากิน กินเข้าไปเลย กินให้ทุกคนดู หนูกินให้ทุกคนดู ทุกคนจะได้ฟังเสียงหนู หนูกินเข้าไป เออ นั่นแหละ กลับมากินก่อน กลับมากินก่อน เดี๋ยว ไม่ กลับมากินก่อน กลับมากินตรงนี้แล้ว กลับมา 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 ไม่ กลับมากินก่อน กลับมากินแล้ว กระโดดขึ้นมา รู้แล้วทำไมแม่งถึงไม่ค่อยมีคลิป ASMR นก มันเป็นแค่ไมค์เว้ยลูก กินเข้าไปเถอะ ใครที่สนใจอยากเอาไปลองทำกับเด็กๆที่บ้านตัวเองดูบ้าง สามารถกดสั่งซื้อขาตั้งไมค์รุ่นกระปุกสีชมพูตัวนี้หรือว่ารุ่นสีอื่นๆนะ ตอนนี้ 7.7 เขาลดลงเยอะมาก ไปช็อปกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้